สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราอยู่ที่โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะ วันนี้ที่โรงเรียนก็ได้รับเกียรติจากพี่แสงนะคะ ให้มาเที่ยววันนี้มีการ
เยี่ยมชม
เยี่ยมชมของกิจกรรมนวดฝ่าเท้านะคะ
ค่ะค่ะ
พี่แสงเดี๋ยวยังไงฝากพี่แสงดูความพึงพอใจของแขกด้วยของคนนวดด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่แสง
ได้ค่ะได้
เอาว่าการพัฒนาชุมชน
เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ชมกันไปด้วยกันพร้อมกับอาจารย์นุ้ยเลยนะคะวันนี้เป็นหลักสูตรการนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพซึ่งแสงระวีในฐานะเป็นนักสื่อสารมวลชนก็มองว่าตรงนี้เกิดขึ้นได้จริงโดยเฉพาะกับชุมชนแต่ละชุมชนและถ้าเรียนเอาจริงเราจังระยะหลักสูตรระยะสั้นแล้วเป็นงานปุ๊บนี่ทำงานได้เลยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า
การร่วมกับเทศบาล
ค่ะร่วมกับทางเทศบาลด้วย
วันนี้เทศบาลเวียงพางคำแม่สายค่ะขอสัมภาษณ์
เวียงพังคำแม่สายนะคะ
นักพัฒนาชุมชนเลยค่ะคนนี้
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเอาขออนุญาตเรียนถาม
ก็วันนี้ก็ได้มา ลองฝีมือนักเรียนค่ะก็ โอเคค่ะนวด
รู้สึกปลื้มใจนะ
ค่ะ
รู้สึกปลื้มใจก็คือจบจากนี้ทำงานได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่
พี่ รายได้มารองรับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สมกับแผนที่เราเขียนเอาไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ปลื้มใจมากนะคะปลื้มใจมาก
ปลื้มใจค่ะ
คือถ้ามองถึงเรื่องของขออนุญาตนะคะของหลักสูตรของการพัฒนาชุมชนอยู่แล้วเนี่ยนะคะปัจจุบันนี้ความนิยมนี่ถ้ามองมันมีอะไรบ้างตอนนี้ถ้าตรงกับโลกตรงกับเทรนด์ของเขาเรียกอะไรผู้บริโภคตอบรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบโจทย์
ค่ะก็ของการนวดฝ่าเท้าเนี่ยก็คือตอบโจทย์ในชุมชนอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นเราว่างงานเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะไปหาอาชีพเสริมได้ เอาใกล้ๆเลยค่ะในหมู่บ้านของเราค่ะ
ค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีหมู่บ้านโอท็อปหมู่บ้านท่องเที่ยวแต่อาจจะไม่ต้องถึงกับรับแขกที่อื่นเราไม่พูดแล้วโควิดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรารับเราว่าแขกเชียงรายบ้านเรามาเที่ยวหาเราอ่ะนะว่าไปผู้สูงอายุอีกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่หนอเรียนเขาเรียน4 วัน
ใช่ค่ะเรียน4 วัน
เรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
เรียนแล้วเข้าใจง่ายค่ะระยะสั้นแต่ว่าเข้าใจง่ายรู้งานได้เร็วกว่า
ค่ะ พี่หนอมีพื้นฐานอะไรยังไงมาไหม
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่มีพื้นฐาน
ค่ะ
มาเรียนเอาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แต่นวดเหมือนมืออาชีพเลยนะเนี่ย <laughs> คลึงแบบ
<laughs> พอดีพอดีอาจารย์สอนดีค่ะ
อ๋อ
สอนดีแล้วเข้าใจง่ายค่ะดีทุกอย่างค่ะอาจารย์ก็ดีทั้งสถานที่ก็ดี
ที่นี่เป็นไงบ้าง
ค่ะ
อาหารการกินทุกอย่างค่ะ
ดีหมด
ดีหมดค่ะ
ค่ะแต่เรียนหลักสูตรอย่างนี้พี่หนอคิดว่าตัวเองจะไปต่อยอดยังไงอะ
ก็คงจะไปถ้ามีที่อื่นรองรับก็ไปอยู่ค่ะ <laughs> เป็นแม่ค้าค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอะ อันนี้ตรงแล้วล่ะอันนี้ถูกแล้วนะคะอ้าวอันนั้นขอบคุณพี่หนอมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติมาวันนี้ก็คืออยากจะให้เขามาสอนเรื่อง
ขอบคุณพี่หนอมากนะคะ
soft skill
ค่ะ
กับนักเรียนที่เรียนไปด้วยเพราะว่า soft skill เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเป็น
อ๋อค่ะ
mindset เรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
การเงินการหาเงินนะคะต้องถามเป็นไงมั่งคะ
เป็นยังไงคะเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เรียนดีค่ะอาจารย์เขาสอนเข้าใจง่าย
ค่ะ
ค่ะเขาสอนดีมากเลยแล้วก็
ค่ะ
หลักสูตรใหม่ด้วยไม่โบราณแล้วก็ไม่อันตรายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียนที่นี่ปลอดภัยแล้วก็ได้รับใบ
เรียนที่นี่ปลอดภัยค่ะ
certificate
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นี่ดู
ได้รับใบ
ต้องส่ง
มืออาชีพ
ด้วย
เทส
มากนะอาจารย์นุ้ยดูสิเอียงตามเลยเนี่ย แบบพลิ้วๆเลย
มากแล้วคนนวดรู้สึกสบายไหมคะ
บังเอิญผมนวดกับคนที่ สั่งได้บอกที่น่องที่อะไรเนี่ยเขาสามารถจับเส้นได้หมดเลยครับเส้นตึงเส้นแข็งเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกฟินมากเลยครับ
สบายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
นี่ถ้าหลับก็หลับได้สบายเพลิน
เอาเดี๋ยวกดให้ดูก็ได้นะครับ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ แสดงว่าสบายจริง่
นี ดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่าเพิ่งเรียนมา
อันนี้ถ้าไม่ต้องบอกใครว่าเพิ่งเรียนวันนี้นี่ได้เลยใช่ไหมจริงๆได้ไหมคะ
ได้เรื่องเลยครับ
ได้เรื่องเลยนะคะ
พริ้วมากนะคะ
ดูพิ้วแบบนี้เอาเอียงโน้มเอาเอียงโน้มนะอาจารย์นุ้ยคะการเรียนนั้นนี่ไม่ใช่เรียนแบบว่าเรียนแบบธรรมดานะมันจะมีทั้งอะไรต่างๆถูกต้องตรงตามหลักสูตรเป๊ะเลยเหรอคะนี่เท่าที่ดูอย่างเงี้ย
พริ้วมาก ใช่ไหมคะ กายภาพมาก มาก
อ๋อ
มากเมื่อวานเขาเอาเมจิกมาจิ้มเท้ากันด้วยว่ากดผิดนี่ไม่ให้ผ่านนะเขาเข้มข้นกันมากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกคนนี่ดูเหมือนมืออาชีพพอจบไปปั๊บเนี่ยทำงานได้เลยนะคะ
อ๋อ อื มค่ะ อืม ค่ะอันนี้คืออยู่ในกระบวนการอะไรคะ
ซ้อมรองเท้าค่ะ
อ๋ออันนี้จะทำให้เท้าเป็นยังไงแบบนี้ลักษณะ
เอ็นผ่อนคลายค่ะ
อ๋อผ่อนคลายเป็นนิ้วเป็นนิ้วไปนะเห็นไหมคะมันก็จะมีวิธีการเดี๋ยวถามพี่คนนี้ดีกว่าเดี๋ยวพูดเก่งดีนะคิดว่าตัวเองจะเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพของตัวเองในชุมชนยังไงบ้าง
ค่ะก็น่าจะเป็นอาชีพอะค่ะถ้าหากว่า
อืม ค่ะ
รวมกลุ่มได้ก็จะรวมกลุ่ม
รวมกลุ่มก็ได้อืม
ค่ะ ค่ะรวมกลุ่มได้แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไป
ค่ะ
สมัครลงตามร้านก่อน
อืม ค่ะค่ะค่ะ
หาลูกค้าก่อน
ค่ะ
หาลูกค้าพอได้ลูกค้าก็ต่างคนก็หาลูกค้าก็พอได้แล้วก็อาจจะรวมกลุ่มกันนะคะ
ค่ะ รวมกลุ่มกันนี่นะอย่าแตกกันนะใช้ได้เลยนะจันนุ้ยนะไม่ต้องแตกกันรวมกันอย่างนี้แหละมีแค่ศาลาประชาคมบ้านศาลาเดียวก็ทำงานได้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
และหาเบาะแบบที่เราเรียนโยคะนะค่ะเป็นยังไงบ้างคะเอาเรียนถามทั้งสองท่านบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
สบายขึ้นครับแต่ว่าเขาก็เหมือนปกติมันกดจุดมันจะช่วยเหมือนคลายกล้ามเนื้ออะไร
ค่ะ อืมค่ะค่ะปกติทำงาน นั่งเยอะไหมหรือว่าเดินบ้างนั่งบ้าง
เดินบ้างนั่งบ้างครับแต่ว่าถ้าวันไหนนั่งเยอะก็เราก็ได้เหมือน
ค่ะ อืม
ปลดปล่อยออกนะครับ
อืมค่ะ
เก่งนะครับ
เก่งเลยนะคะเก่งนี่บอกเก่งจริงๆค่ะ
ฝากหน่วยงานในเชียงรายนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าฝากพี่แสงประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะว่าอยากจะให้เชียงรายมีการพัฒนาคนอย่างถูกต้องแล้วก็
ค่ะ
อย่างยั่งยืนนะคะเป็นสิ่งที่
ค่ะ
mindset ในการก่อตั้งโรงเรียนเรานะคะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์ที่ได้เปิดโอกาสนะมีตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มันจะทำให้การส่งเสริมอาชีพนะคะกับการพึ่งพาตัวเองขอใช้คำนี้นะคะในยุคที่เรากำลังเผชิญอยู่กับความยากลำบากหลายประการทั้งเศรษฐกิจสังคมการเงินและการงานนะคะอันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าสามารถที่จะเอาลงไปทำได้ในชุมชนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนเนี่ยตอนนี้ก็จะได้มีอะไรทำนะคะแล้วก็ได้มีเงินด้วยเลี้ยงชีพของเขาด้วยอะไรต่างๆนะคะก็เป็นอะไรที่ถูกที่ถูกทางค่ะขอบพระคุณจริงๆสำหรับศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์ที่แห่งนี้เดี๋ยวก็จะให้จบที่บรรยากาศของ
ค่ะ
นวดฝ่าเท้านะคะที่ทุกท่านได้เรียนจบหลักสูตรในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ